สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามนะครับแนวทางลาวสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP นะครับออกมาดูผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ ครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดให้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับผลออกของสามัคคี ลาวสามัคคีผลออก 63856นะครับ63856เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ63856ครับเหมือนเดิม เน้นให้9มา6อีกแล้ว นะครับเน้นให้ที่9มา6ทุกทีนะครับผมก็จับแนวทางของผมท่านที่ติดตามก็น่าจะทราบดีเนาะนะครับ ผมก็พูดย้ำทุกคลิปนะครับว่า อันไหนที่ผมจับเลข9ก็ระวังเลข6จับเลข1ก็ระวังเลข7นะครับ ก็มีแค่2ตัวนี้แหละนะครับที่ สลับกันอยู่นะครับ แต่ว่าใครที่นำชุดวินไปใช้นะครับนำชุดวินไปใช้ก็ถือว่าเข้าเนาะนะครับที่56ตรงๆนะครับ ท่านที่ใช้ชุดวิน กับเน้นที่94แต่ถ้าว่านี้เห็นไหมครับผมจับที่เลข9 94 95 96แต่ถ้าว่าใครจับที่เลข6จะเป็น65ใครจับเลข4ก็ถือว่าหลุดนะครับ เลข4ไม่มาเลยนะครับ ก็ถือว่าชุดวินเข้าเนาะวิ่งโลดนะครับแต่ว่าใครเล่น9กับ6กับหัวก็ได้ที่6นะครับแต่ว่าแนวทางที่ผมลงให้ก็คือหลุดนะครับคือเลข9กลับไปกันต่อที่ สามัคคี VIP นะครับผลออก 86608 86608นะครับ กับส่วนสามัคคีก็หลุดนะครับ ก็มี9เหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ได้เน้นที่9พอ2แนวทางมันได้4กับ9 4กับ9นะครับ แต่ผมก็จับให้อยู่ข้างล่าง นะครับแต่ว่าใครดูนะครับเห็นไหมจับ4 4 9 9มันไม่มา99มันมา6 6 ก็ถือว่าแนวทางผมหลุดนะครับ ชุดวินก็ มีเลข0ตัวเดียว นะครับ เหลือก็หลุดนะครับ ครับแนวทางหลุดผมก็ต้องขอโทษสมาชิก FC ด้วยเนาะนะครับสำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ครับก็มาตามกันต่อวันที่ 26 วันที่ 26 นะครับ วันที่ 26 เดือน 4 2568 กับแนวทางแบบลาวสามัคคี กับลาวสามัคคีแล้วก็ สามัคคี VIP นะครับ ก็มาตามต่อเนาะนะครับแนวทางมันจะเดินต่อหรือว่าหยุดเดินนะครับ สามัคคี กับลาวสามัคคีวันนี้ชุดวิน ผมให้ที่ 67890 67890นะครับ 67890ส่วนเลขเด่น ได้6กับ7 6มันยัง6จะยังอยู่หรือเปล่านะครับ เมื่อวานนี้ผมให้9เนาะนะครับไป6วันนี้ให้6มันจะมา9หรือเปล่า ผมก็จะเน้นในที่เลข6ผมไม่ใช่ว่า นั่นนะสูตรมันได้เลข6เน้นไปที่6นะครับ มันก็มีโอกาสมาทั้ง2ตัวทั้ง6ทั้ง7นะครับเลข2ผมคัดมาแล้วนะครับเหลืออยู่แค่2ตัวมีโอกาสมาเท่าๆกันนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้นะครับก็แค่ยกระดับการลงทุนเท่านั้นเองนะครับ แต่ส่วนท่านไม่ชอบตัวที่ผมเน้นนะก็เล่นตัวที่ไม่ได้เน้นก็ได้นะครับหรือจับเอาในชุดวินเลยนะครับ ชุดวินถ้าจับทั้งหมดมันก็จะได้6ชุดนะครับไปยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับเนี่ย68 69 60 78 79 70นะครับก็รวมเลขเด่นมาด้วยกันก็จะเป็น7นะครับ แต่ถ้าว่าจับทั้งหมดจริงๆมันจะได้10ชุดนะครับเพราะว่าผมไม่ได้จับ ตัวประกบมาด้วยกันนะครับตัวประกบมันก็จะเป็น89 80แล้วก็90ครับมันจะเป็น10ชุด ฉะนั้นผมจะเลือกจับให้เฉพาะตัวที่ผมเน้นให้นะครับเน้นให้ ก็เน้นให้ที่เลข6เลข6ก็ระวังเลข9เนาะ เนี่ยผมก็ไม่อยากจะเน้นเพิ่มเติมนะครับตัวเลขเด่นถ้าเลขเด่นมันเยอะมันไม่คุ้ม นะครับ เน้นตัวที่ผมเจาะนะครับก็เจาะให้เลข6 68 69แล้วก็60 68 69แล้วก็60ส่วน3ตัว3ตัวก็ จับไปที่8 6 0แล้วก็9 6 0 8 6 0กับ9 6 0วันนี้ถามว่าชุดไหนที่สวยที่สุดแล้วก็น่าลุ้นที่สุด ผม ลุ้นที่60นะครับ60กับ68น่าลุ้นนะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ที่60นะครับ กับ3ตัวก็860นะครับ ส่วน เลขระวังนะครับท่านก็เปลี่ยนเฉพาะตัวที่ผมเน้นให้ก็ได้เนาะไม่ต้องไปจับทั้งหมดนะครับ แต่ผมเน้นให้ที่เลข9 9มันมีอยู่ในชุดวินอยู่แล้วนะครับท่านจะจับตัวไหนก็ได้อาจจะเป็น90ก็ได้เนี่ยผมเน้นให้ที่60ก็ระวัง90ก็จับแค่นี้พอนะครับ เลขเด่นอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับก็จับมา70เลย ครับ60 90 70ได้3ชุดนะครับ หรือว่าท่านจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ3ตัวก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ก็ไปต่อที่สามัคคี VIP นะครับ ชุดวินผมให้ที่84903 8 4 9 0 3นะครับส่วนเลขเด่น ก็ ผมให้ที่8กับ4กับ8กับ4ก็เน้นที่เลข8ก็เจาะ3ชุดนะครับก็จะมี80ก็มี89 80แล้วก็83 3ตัวผมจับให้2ชุดก็คือ849 849หรือ489ก็ได้นะครับเพราะว่าผมบางทีมันอาจจะแยกกันมาหรืออาจจะไปอยู่ด้านหน้า อยู่ด้านหลังนะครับก็จับ3ตัวกันไว้นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ คือเลขเด่นมาด้วยกันคือ80นี่แหละจับให้ที่840สังเกตเลขเด่นนะครับ2แนวทาง สามัคคีกับสามัคคี VIP บางทีมันสลับกันมานะครับ บางทีถ้าว่าสามัคคีหลุดนะครับมันก็จะดึงลงไปที่สามัคคี VIP นะครับที่เลข6แต่ในชุดวินนะครับไม่มีเลข6นะครับมีเลข9ครับชุดวินมีเลข9ส่วนตัวที่ผมเน้นที่เลข8ตัวที่น่าลุ้นที่สุดก็คือ89นะครับ89นะครับเลขเด่นมาด้วยกันนะครับเห็นไหม86นะครับระวัง89กับ86ดีๆนะครับ2แนวทางนี้ถ้าติดไว้ก็ได้นะครับ89กับ86นะครับ ติดไว้สักตัว ส่วนตัวที่ผมเน้นนะครับก็เอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับเพราะว่ามันติดชุด เลขเด่นอีกตัวหนึ่ง ถ้าท่านจะจับก็ จับเป็น89นะครับแล้วก็68แล้วก็449นะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ ตัวที่ผมไม่ได้จับนะครับถ้าจับทั้งหมดมันจะเป็น6ชุดเลขมันจะเยอะ อยู่ว่าท่าน มีทุนนะครับก็ลองเพิ่มเติมไปได้นะครับ แล้วก็ บางท่านอาจจะเล่นชุดวินนะครับวินเอาเลยก็ได้นะครับสำหรับแนวทาง ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ก็ระวังนะครับ2แนวทางนะครับ2แนวทางผมจะเขียนให้แค่ เอาเลขเด่นมาด้วยกันเนาะ2แนวทางมันก็จะเป็น68 98ติดตัวหนึ่งก็เป็น46 49 46แล้วก็49นี่คือเลขเด่นมาด้วยกันก็จะได้แค่ชุดนี้นะครับ ผมไม่ได้จับเลข7นะครับ มันจะเยอะไปใหญ่เนาะ ก็มีชุดนี้ชุดที่สวยก็คือ68 2ชุดนี้นะครับ68กับ98นี่แหละ98 6กับ8เลขเด่นมาด้วยกัน ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 26 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ